สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมิก็จะมาสอนออนไลน์เกี่ยวกับ รายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในหน่วยที่ 1 เรื่องการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ ซึ่งมันก็จะมีในเรื่องสาระที่ 1 ก็คือวิทยาศาสตร์ชีวภาพ มาตรฐานการเรียนรู้นะที่ 1.2 ในเรื่องสมบัติของสิ่งมีชีวิต หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต จากนั้นตัวชี้วัดนะคะว 1.2.1 ก็จะอธิบายในเรื่องโครงสร้างสมบัติของเยื่อหุ้มเซลล์นะที่สัมพันธ์กับการลำเลียงสารและการเปรียบเทียบนะการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แบบต่างๆนะซึ่งผู้ จัดทำในวันนี้ก็คือมิตรยุพวรรณ ณ นครนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่น มิตรก็ขอให้นักเรียนเนี่ยมีสมุดคนละ1เล่มนะ ก่อนอื่นให้นักเรียนลองอ่านโจทย์บนจอนะคะแล้วก็ฝึกทำนะโดยที่เดี๋ยวมิจะคอยอ่านโจทย์ให้ด้วย นะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกและผิดหน้าข้อความตามความเข้าใจของนักเรียนนะดูข้อที่ 1 เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต มีคำตอบแล้วนะคะ ข้อ 2 เซลล์มีส่วนห่อหุ้มเซลล์เรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์ซึ่งยอมให้สารทุกชนิดผ่านเข้าและออกได้อย่างอิสระเพื่อให้เซลล์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ มีคำตอบแล้วนะ ข้อที่ 3 การแพร่เกิดจากการเคลื่อนที่โมเลกุลของสารโดยใช้พลังงานจลน์ของโมเลกุล ข้อที่ 4 การออสโมซิสเป็นการแพร่ของน้ำจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารต่ำไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นของสารสูงโดยไม่จำเป็นต้องผ่านเยื่อเลือกผ่านนักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดเอ่ย ข้อ 5 ค่ะ องค์ประกอบทางกายภาพส่งผลต่อชนิดของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศหรือไม่นะนักเรียนก็เลือกว่าถูกหรือผิด อันนี้จะเป็นการ pre-test 5 ข้อ ทีนี้เรามาเริ่มในเนื้อหากันเลยนะ <coughs> การลำเลียงสารและเข้าออกจากเซลล์นักเรียนดูจากภาพนี้ พอจะบอกได้ไหมว่าคือโครงสร้างของอะไร คะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกัน เห็นไหมคะเยื่อหุ้มเซลล์ <coughs> เราจะเรียกว่า cell membrane plasma membrane ก็ได้ นักเรียนดูโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ก่อนว่าประกอบไปด้วย2ส่วนนะส่วนที่1ก็คือไขมัน ซึ่งชื่อว่าฟอสโฟลิปิดเห็นไหมคะฟอสโฟลิปิดตรงนี้ และส่วนที่2คือส่วนที่เป็นโปรตีน ซึ่งมันแทรกอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์นะทีนี้ลักษณะของฟอสโฟลิปิดเนี่ยจะเป็น bilayer ก็คือ2ชั้น โดยที่ว่าจะหันด้านหัวเนี่ยเข้าสู่สิ่งแวดล้อมตรงนี้ ซึ่งเป็นบริเวณที่ชอบน้ำ นะ เราเรียกว่า phospho bilayer ส่วนหัว และส่วนหางเนี่ยเขาจะหันเข้าชนกันนักเรียนดูสีเหลืองนะคะ จะหันเข้าชนกันอันนี้คือเป็นบริเวณที่ไม่ชอบน้ำนะอยู่ด้านในเราเรียกว่าฟอสโฟลิปิด และส่วนที่มันแทรกอยู่จะเรียกว่า พวกโปรตีนเห็นไหมคะ ตรงนี้แทรกอยู่ คุณสมบัติของเยื่อเลือกผ่านนะ ก็คือสามารถเลือกหรือยอมให้สารไอออนบางชนิดเนี่ยผ่านเข้าออกได้ ไม่ว่าจะเป็นของเสียสารอาหารนะคุณสมบัติจึงเป็นเยื่อเลือกผ่าน ต่อไปนะคะ เรามาดูขอบข่ายทั้งหมด การขนส่งสารขนาดเล็กนะคลิปแรกที่เราจะเรียนรู้ก็คือแบบไม่ใช้พลังงานนะ ซึ่งไม่ใช้พลังงานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นกระบวนการออสโมซิสกับกระบวนการแพร่นะและการแพร่ก็จะแบ่งได้เป็น2แบบก็คือการแพร่แบบธรรมดา simple diffusion และก็กระบวนการแพร่แบบ facilitate หมายความว่าจะต้องมีตัวพาซึ่งเป็นสารพวกโปรตีน นะ ต่อมาการขนส่งสารขนาดเล็กเนี่ยก็ยังแบ่งเป็นการใช้พลังงานเราเรียกว่า active transport อันนี้จะต้องอาศัยพลังงาน ATP ซึ่งมาจากไมโตคอนเดรียนะ เมื่อมีการขนส่งสารขนาดเล็กแล้วก็จะมีการขนส่งสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ด้วยนะ สารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ก็จะแบ่งเป็น2กรณีอีก endocytosis หมายความว่าการนำสารโมเลกุลขนาดใหญ่เข้าข้างในเข้าสู่ภายในเซลล์และ exocytosis คือการนำสารโมเลกุลขนาดใหญ่ออกจากเซลล์นะภาพนี้จะเป็นแผนผังขอบข่ายทั้งหมดของกระบวนการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ทีนี้ จากภาพนี้จะเป็นเรื่องของกระบวนการแพร่นะนักเรียนลองดูนะคะ นักเรียนดูจากภาพอันนี้จะเป็นวิดีโอนะแสดงถึงกระบวนการแพร่ นะคือในบีเกอร์นี้จะมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะ นะประมาณค่อนๆบีเกอร์จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลก้อนซึ่งมีโมเลกุลขนาดใหญ่ใช่ไหมคะนะ พอใส่เข้าไปปุ๊บมันเกิดการกระจายโมเลกุลของน้ำตาลสีเหลืองๆเนี่ยเกิดการแพร่ออกไปแล้ว นะเกิดการกระจายตัวออกจากจุดที่มีความเข้มข้นเป็นไงสูงเห็นไหมคะและเกิดการแยกออกไปนี่ไหมคะที่มีความหนาแน่นสูง higher ไปสู่บริเวณที่มีความหนาแน่นต่ำ นักเรียนพอจะเข้าใจความหมายการแพร่หรือยังนะเป็นลักษณะที่ว่าการเคลื่อนที่ของสารที่มีโมเลกุลสูงไปสู่ที่มีโมเลกุลต่ำนะคะตรงนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูความหมายของการแพร่บ้างนะกระบวนการแพร่แบบธรรมดานะตรงนี้ ลักษณะความหมายของการแพร่ simple diffusion เนี่ย เป็นการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้น นะอนุภาคสูงไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคต่ำ เมื่อมีความเข้มข้นเท่ากันก็จะเกิดสมดุลเราเรียกสภาวะเช่นนี้ว่าสมดุลการแพร่ก็คือทุกบริเวณมันเท่ากันหมดเลยนะคะ ทีนี้ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราจะมีตัวอย่างของการแพร่อะไรได้บ้างล่ะจะเรียนนึกคำตอบในใจนะคะ ที่มิสนำตัวอย่างมาในวันนี้นะอย่างเช่น มันจะเป็นสเปรย์ฉีดกันยุงนะคะอันนี้คือสเปรย์ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องออกไปพ่นปุ๊บปุ๊บนี่นะตรงบริเวณจุดแรกที่พ่นออกไปเนี่ยจะมีความหนาแน่นค่อนข้างสูง จากนั้นเนี่ยมันก็กระจายไปทั่วห้องจนกระทั่งความหนาแน่นมันเท่ากันเราเรียกว่าจุดสมดุลการแพร่ นอกจากสเปรย์นะไล่ยุงแล้วก็จะมีพวกน้ำหอมปรับอากาศนะหรือสเปรย์ไล่ยุงก็ใช้ได้นะคะ ตัวอย่างต่อไปอีกนักเรียนเคยจุดธูปใช่ไหมคะไหว้พระอันนี้เป็นธูป เมื่อเราใช้ไฟแช็กไม้ขีดจุดปุ๊บก็จะมีควันเกิดขึ้นนะเขย่าเขย่านิดนึง เพราะฉะนั้นจุดที่ลักษณะนี้ก็เป็นตัวอย่างของการแพร่เช่นเดียวกันนะเกิดจาก การเคลื่อนที่ของสารที่มีโมเลกุลเป็นไงคะความเข้มข้นสูงจุดแรกควันจะพุ่ง เลยนะคะแล้วก็เกิดการกระจายไปทั่วห้องเลยอันนี้คือจากความเข้มข้นสูงไปยังอนุภาคของความเข้มข้นต่ำอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้ตัวอย่างของการแพร่ที่เป็นของเหลวบ้างล่ะ นักเรียนดู เช้าๆเคยเห็นผู้ปกครองนะคะดื่มกาแฟ อันนี้คือกาแฟนะที่ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ ทีนี้ นี่ก็จะเตรียมมาให้พร้อมเลยอันนี้คือน้ำตาลทรายนะอันนี้คือกาแฟ น้ำตาลทราย เมื่อเรา ตักน้ำตาลทราย1ช้อนสมมุตินะอันนี้คือน้ำตาลทรายนะคะมิตักใช้ช้อนตักปุ๊บ ตรงนี้ จุดแรกที่เราเทลงไปเนี่ยมันจะมีเป็นไงความเข้มข้นสูงปุ๊บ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 อย่างนี้ปุ๊บจนกระทั่งมาเกิดกระบวนการแพร่นะอันนี้คือเราช่วยใช้มือช่วย จากความเข้มข้นสูงไปสู่ความเข้มข้นต่ำอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของกระบวนการ simple diffusion เช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างต่อไปในลักษณะที่เป็นของเหลวเช่นเดียวกันนะอันนี้คือ น้ำเปล่านะน้ำเปล่าแล้วก็ ในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนใช้อะไรเพิ่มความเค็มในอาหารคะเกลืออันนี้คือเกลือนะเราก็ ใช้ช้อนตักเกลือเช่นเดียวกัน นะเกลือตรงนี้ นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปที่น้ำเปล่า ปุ๊บปุ๊บนักเรียนสังเกตรูปเดี๋ยวมิดวางก่อนแป๊บนึง โอเคนี่นะคะเห็นไหมคะว่ามันเกิดการแพร่นักเรียนจากจุดที่มีความเข้มข้นสูงที่มันจด ที่มิดหยดลงไปแล้วไปสัมผัสกับน้ำเนี่ยเกิดการแพร่ไป จากความเข้มข้น สูงไปสู่อนุภาคของความเข้มข้นต่ำนะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เป็นของเหลวเช่นเดียวกันในชีวิตประจำวันนักเรียนสามารถนึกตัวอย่างได้อีกมากมายนะ นอกจากนั้นสิ่งที่เตรียมให้นักเรียนดูอีก นะนักเรียนจะใช้ ด่างทับทิมก็ได้นะแต่ในที่นี้มิใช้สีผสมอาหารนะหรือสีย้อมผ้าก็ได้อันนี้เป็นสีผสมอาหารน้ำเปล่า1แก้วเช่นเดียวกันนะเราจะดูลักษณะของการแพร่ นะก็คือพอนักเรียนหยดลงไปปุ๊บ เทสีเดี๋ยวจับดีๆก่อนนะ อย่างนี้นะคะปึ๊บ นี่เห็นไหมคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่ามันเกิดกระบวนการแพร่จากที่มีความเข้มข้นสูง นะไปยังอนุภาคที่มีความเข้มข้นต่ำ นะอนุภาคความเข้มข้นในที่นี้คือของสาร นะสารไม่ว่าจะเป็น ควันธูปเป็นเกลือเป็นน้ำตาลเป็นสีผสมอาหารอันนี้คือ อนุภาคความเข้มข้นของสาร นะคะ อ้าวเอาละทีนี้ นักเรียนก็พอจะยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันได้นะคะว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแพร่นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อเลยนะคะความหมายไปแล้วนะนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะทุกคนนะ ดูต่อเลยนะคะ อ่ะอันนี้ นะ มิก็ขออธิบายเพิ่มเติมว่าลักษณะ ที่ว่าเกิดกระบวนการแพร่จากที่มีความเข้มข้นอนุภาคของสารสูงไปยังอนุภาคความเข้มข้นของสารต่ำแล้วเนี่ยจนกระทั่ง มันไม่มีการเคลื่อนที่เข้าออกของสารอัตราการเคลื่อนที่เข้าและออกเนี่ยจะคงที่เราเรียกจุดนี้ว่าสมดุลของการแพร่นะคะอันนี้คือจุดสมดุลของการแพร่ อ่ะต่อไป นักเรียนดูตรงนี้ตัวอย่างที่เกี่ยวกับภายในร่างกายเราบ้างนะซึ่งเราขาดไม่ได้เลยถ้าขาดแล้วเราจะต้องตายแน่นอนก็คือการแลกเปลี่ยนแก๊สในร่างกายมนุษย์นักเรียนพอจะดูภาพนี้แล้วบอกได้ใช่ไหมคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันนี้คือปอดนะปอดเราจะมีสองข้าง และภายในปอดเราเนี่ยก็จะมีถุงลมนะรวมสองข้างแล้วประมาณ700ล้านถุงนะจะเป็นลูกกลมๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะเราเรียกถุงลมว่าอัลวีโอลัสซึ่งโครงสร้างเนี่ยมันก็จะต้องมีลักษณะเหมือนกับเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือเส้นเลือดฝอยห่อหุ้ม capillary ตัวนี้ เพราะฉะนั้นกระบวนการแพร่มันก็จะแพร่อะไรคะแก๊สออกซิเจนนักเรียนดูจากรูปเห็นไหมคะออกซิเจนเข้าสู่ เซลล์เม็ดเลือด นะเส้นเลือดฝอยแล้วก็แพร่เอาอะไรออกมา คาร์บอนไดออกไซด์นะนี่เป็นตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแพร่ในกระบวนการหายใจนะการแลกเปลี่ยนแก๊สในร่างกายของเรานั่นเอง นะคะ ทีนี้การแพร่มันจะมีด้วยกัน2แบบจากเมื่อกี้ที่มิตรอธิบายแล้วคือการแพร่แบบธรรมดาคือ simple diffusion นะตรงนี้เห็นไหมคะนักเรียนสังเกตว่ามันจะแพร่จากที่มีความหนาแน่นอนุภาคความเข้มข้นสูงมายังอนุภาคความเข้มข้นต่ำนะหรือจะเป็นแก๊สออกซิเจนในเรื่องการหายใจก็ได้ จากนั้นกระบวนการแพร่แบบที่2ก็คือแบบ facilitate นะคะตรงนี้ นะแบบ facilitate เป็นอย่างไร อ่ะเรามาดูกันต่อค่ะ นักเรียนดูจากรูปนี้นะคะนะก็จะมีการแพร่โดยต้องผ่าน carrier คือตัว เป็นตัวรับเห็นไหมคะเป็นตัวพาตัว carrier ในที่นี้จะเป็นโปรตีนสีเหลืองๆจากภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันตัวนี้ นักเรียนดูนะคะถ้าเป็นกระบวนการแพร่แบบ facilitate เนี่ย มันต้องผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เช่นเดียวกันโครงสร้างนี้เราเรียนแล้วเยื่อหุ้มเซลล์เห็นไหมคะส่วนหัว ไม่ชอบน้ำหันออกสู่สิ่งแวดล้อมส่วนหางหันเข้าหากันเห็นไหมสีขาวคือจะเป็นบริเวณที่ไม่ชอบน้ำและก็จะมีตัวพาคือ carrier จะเป็นโปรตีนสีม่วงๆเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นแบบ facilitate ถ้าเป็นกระบวนการแพร่ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีโปรตีนเป็นตัวพาอันนี้คือจากภาพกระบวนการแบบ facilitate นะคะ เรามาดูค่ะเห็นไหมคะ extracellular fluid ข้างนอก inside คือด้านใน <coughs> นะเรามาดูความหมายกัน กระบวนการแพร่แบบ facilitate เนี่ยนะ เป็นลักษณะความหมายเหมือนกับการแพร่แบบธรรมดาเนี่ย ไม่สามารถแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรงมันจะต้องมีโปรตีนเป็นตัวพาเราเรียกว่า carrier protein และมีหลักการเช่นเดียวกับกระบวนการแพร่ก็คือจากความเข้มข้นมากไปยังน้อยนะนี่นักเรียนดูต่อเลยนะคะความหมาย อัตราการแพร่จะเร็ว ย้ำเลยค่ะว่าถ้าเป็นกระบวนการแพร่แบบ facilitate เนี่ยจะเร็วกว่าการแพร่แบบธรรมดานะตัวอย่างอย่างเช่น <coughs> การนำกรดอะมิโนนะเข้าสู่กล้ามเนื้อนะการขนส่งกลูโคสเข้าสู่ในเซลล์อันนี้เป็นตัวอย่างนะของกระบวนการแพร่แบบ facilitate ทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบ2อย่างเลยนะคะการแพร่แบบธรรมดาแล้วก็การแพร่แบบ facilitate 2อันนี้เห็นไหมคะแตกต่างกันยังไงตอบในใจได้ไหม นะคะสังเกตภาพแรกถ้าเป็นกระบวนการแพร่แบบธรรมดา simple diffusion เนี่ยนะจากโมเลกุลสารความเข้มข้นสารมากมายังความเข้มข้นสารน้อย โดยที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ มีตัวกลางมีตัวพาไหมคะไม่มี เราเปรียบเทียบกับแบบ facilitate แบบนี้ facilitate diffusion เนี่ย ผ่านตัวกลางก็คือตัวพาเรียกว่าโปรตีนสีม่วงๆตรงนี้ใช่ไหมคะจากความเข้มข้นสูง มายังความเข้มข้นต่ำ นะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบ อ่ะทีนี้เรามาดูซินักเรียนเรามาดูการทดลองเรื่องกระบวนการแพร่ว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการแพร่เนี่ยมันมีเรื่องของอะไรนักเรียนเห็นคำว่า cold warm ความร้อนความเย็นแน่นอนอ่ะสังเกตนะคะ นักเรียนดูไหมคะเราหยดสีลงไปอันนี้คือน้ำเย็นน้ำร้อน นะสังเกตลักษณะการกระจายตัวนะคะจากความเข้มข้นสูงไปยังต่ำลักษณะถ้าเป็นน้ำร้อนนักเรียนสังเกตว่ามันจะเกิดการกระจายตัวอย่างไรคะอย่างรวดเร็วแล้วก็กระจายตัวอย่างทั่วถึงมากกว่าน้ำเย็นเห็นไหมคะสังเกตภาพนะคะว่ากระจายได้อย่างมากเลยนะฝั่งสีแดงคือน้ำร้อน นะฝั่งสีเขียวคือน้ำเย็น โอเคนะคะอันนี้คือการทดลอง หรือ อ่ะเดี๋ยวมิตรให้เห็นของจริงเลยนะเดี๋ยวเอามาด้วย ต่อไปปัจจัย ตรงนี้เป็นการทดลองเมื่อกี้ของเราไปแล้วใช่ไหมว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับ อัตราเร็วในการแพร่ก็คืออุณหภูมิเมื่อกี้อุณหภูมิสูงหรือต่ำคะที่ทำให้อัตราการแพร่ไปได้อย่างรวดเร็วนักเรียนได้คำตอบแล้วนะอ่ะทีนี้ ก็จะทดลองให้ดูเช่นเดียวกัน เมื่อกี้ดูจากวิดีโอไปแล้วเรามาดูของจริงกันบ้าง นะขวามือมิดคือน้ำร้อน ซ้ายมือคือน้ำเย็นนะคะแล้วมิดก็จะเตรียมสีผสมอาหารมาด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าใส่น้ำร้อนกับน้ำเย็นจะเป็นอย่างไร อ่ะขอถือแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะขวามือคือน้ำร้อนซ้ายมือคือน้ำเย็นมิดก็เทลงไปปุ๊บน้ำร้อนก่อนนะ ต่อไปน้ำเย็น เห็นไหมคะนักเรียนเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยว่าน้ำร้อนเนี่ยอัตราการแพร่จะค่อนข้างเป็นไงเร็วกว่าแล้วก็กระจายตัวได้อย่างทั่วถึงเห็นไหมคะนะไปได้อย่างทั่วจนกระทั่งถึงจุดสมดุลการแพร่นะส่วนน้ำเย็นเนี่ยเห็นไหมคะว่าจะไปกองอยู่บริเวณใต้ก้นของแก้วจำนวนมากนะอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบให้นักเรียนทราบว่าอุณหภูมิเนี่ยส่งผลต่ออัตราการแพร่ด้วยนะอันที่หนึ่ง นอกจากนั้นก็จะมีความแตกต่างในเรื่องความเข้มข้นของสารนะถ้าความเข้มข้นสารมากเป็นไงคะ มันก็จะเกิดกระบวนการแพร่ได้เร็วกว่าความเข้มข้นของสารน้อยนะคะ ต่อมา ขนาดโมเลกุลของสารถ้าสารขนาดโมเลกุลเล็กจะมีอัตราการแพร่ได้มากกว่าสารโมเลกุลใหญ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแพร่นะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะอันนี้คือเรื่องของกระบวนการแพร่แบบธรรมดากับการแพร่แบบ facilitate นะคะ นักเรียนเตรียมสมุดไว้นะคะดูโจทย์แล้วก็ตอบคำถามลงไปนะ เป็นการประมวลประเมินความรู้ที่เราเรียนมาในวันนี้ ข้อที่ 1 จงอธิบายหลักของการแพร่แบบธรรมดา นะ simple diffusion ว่าเป็นอย่างไร เขียนคำตอบลงไปในสมุดนะคะ ข้อที่ 2 จงอธิบายหลักของการแพร่แบบ facilitate อ้าวเป็นอย่างไรล่ะ facilitate diffusion นะจะนึกถึงที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้นะคะ ข้อที่ 3 จงยกตัวอย่างการแพร่ที่พบในชีวิตประจำวันอย่างน้อย 3 ตัวอย่าง นักเรียนยกตัวอย่างที่มันนอกเหนือจากตัวอย่างที่มิตรนำมาอธิบายนักเรียนฟังด้วยนะคะ อันนี้คือ ข้อที่ 3 เขียนคำตอบไว้นะคะ อ้าวข้อสุดท้าย นะ จงเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่าง ระหว่างการแพร่แบบธรรมดาและการแพร่แบบ facilitate ความเหมือนมีอะไรบ้าง นะความแตกต่างล่ะ นะนักเรียนเขียนคำตอบลงไปในสมุดนะเก็บข้อมูลไว้เดี๋ยวเปิดเทอมมานักเรียนก็ต้องนำส่งมิตรด้วยนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นเราก็จะจบในเรื่องการลำเลียงสารเข้าออกจากเซลล์ในส่วนเรื่องแรกก็คือกระบวนการแพร่นะคะ ขอบคุณค่ะ